สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ ฤดูการทำนา <laughs> กับรถ คูโบต้าครับ เดี๋ยวเรามาดูคันนี้ โคตรโหดนะ 4902 ครับโอ้คุณตลบอบอวนเลยครับ เราอยู่โซนประโคนชัยครับแรงจัด สองคันเลยนะ โอ้ คูโบต้าครับ MU 4902ปะทะกับ L 5018ไปแล้ว นั้นโหดๆหน่อยลูกพี่
ครับครับ
ครับ เอาแบบโหดๆหน่อยเด้อ
บัส
เอาแบบโหดๆหน่อยอ่ะ ยกล้ออ่ะ
ก็
<laughs>
ไม่โหดครับไปเรื่อยๆครับ
อ๋อไปเรื่อยวะ
ครับขี้เกียจซ่อมรถครับถ้าโหดซ่อมรถ
อ๋อขี้เกียจซ่อมรถบ่
ครับถ้าโหดซ่อมแน่นอน
<laughs> บ่
ฮะครับ บ้านสไลด์โทนครับ
ไม่ตรงนี้หมดยัง
ไหน ก็อยู่ฝั่งนู้นโต ปั่นมาจากฝั่งนู้นเลยครับปั่นนาตัวเองวันนี้ครับ
อ๋อนาตัวเองวะ
นั่นแต่นี่ก็ลูกชาย
อ๋อลูกชายอ๋อ อันนี้ยังโหดเลยอ่ะ
โหดแต่ท่อแต่ล้อไม่หมุน
อ๋ออันนั้นโหดแต่ท่อล้อไม่หมุนบ่ <laughs> อันนี้ใกล้จบยัง
ก็เหลืออีก
อ๋อเหลืออีกฝั่งนู้นบ่
หนึ่งสองสองวิ่งครับ
อ๋ออีกสองวิ่ง
ไอ้ปั่นนั้นเสร็จหมดแล้วครับไล่มาเลยครับ
อ๋อของตัวเองบ่
ของตัวเองครับ
อ๋อ
ก็ฝั่งนี้ก็เสร็จหมดแล้ว
ถ้าแรงๆขี้เกียจซ่อมบ่
แรงก็ซ่อมตายเลยครับ
อ๋อซ่อมตายบ่ เอาแบบแรงแบบ นิดหน่อยได้ไหม
หมดแรงแค่นี้เลย
อ๋อ <laughs> หมดแรง
หมดแรงคนหมดแรงครับ
อ๋อหมดแรง
กลางก็มาทำงานกลางคืนกินเหล้าอ่ะ
ว่ากินเหล้าวะ
เลยหมดแรง
อ๋อสุดยอดเลยอ่ะลุย ไป อันนี้ขนาดไม่แรงนะยังจวดเลยครับ เอาไล่ให้ดูหน่อยเด้อพ่อไล่ลูกหน่อยเฮ้ยลูกไล่พ่อหน่อย <laughs> อันนี้ลูกชายครับ L5018 ครับ กับ MU 4902ไป ไม่แรงนะขนาดไม่แรงนะเนี่ย อ๋อ ไล่เลยลูกเบ้ อันนี้ลูกชายครับ บอกว่านาของตัวเองครับว้ายยังสุดจัดอะ <laughs> เอาเลย ฤดูการทำนาเป็นงี้แหละ อันนี้เขาหว่านเรียบร้อยแล้วครับ แน่นอนแน่นอน เหมือนแรลลี่เลยครับ แรลลี่การกุศลครับ โอ้ ต้องมีผ้าปิดจมูกนะไม่งั้นโรคปอดถามหาครับ โอ้ คันเนี้ย วัยรุ่นวัยรุ่น อ่ะ ไปตามไปครับ ตรงนี้เขาหว่านเรียบร้อยแล้วนะโอ้ดินโคตรแข็งอ่ะ <laughs> สุดจัดสุดจัด แน่วัยรุ่นก็ขับนี้แหละ MU 4902ไม่แกะกล่องครับ